เจอเดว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  ฮัลโหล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 นะโอเคโอเค เดินอืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม คืออะไรวะ โอ้นี่คือจุดหยุดชั่วคราวปุ๊บปัดช่างมันนะเอาต่อไปเลย stream ต่อไป stream ต่อไป โอเคมามา เปิดหน้าสื่อ หน้าสื่อหน้าสื่อ โอเคโอเค โอเค เอาหนังสือมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อึ๊บ ฮูฮาฮูฮา อืมอืม อืม ไป คิวสตูปนิวอันนี้ อืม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  อืมอืมอืม ตึง ตึงตึงตึง เตอเดอดึงดึง เตอเดตึง ตึงดึง โอเคโอเคโอเค หมูดำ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 เย่เด็กเวฟเนวเวฟพลี ดำดำดำ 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 ดำ ดำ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  แต่มุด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  มุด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  Oh no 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 no. Oh no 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 no. อืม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 น่าจะยังไหวอยู่ น่าจะน่าจะ โอ้ไม่ไหวแล้ว แล้วแต่ไปก่อน เรียบร้อยบ๊ายบาย มันคือหน้าตูดจริงเลย แล้วก็ได้ครับเลย น่าจะรอก่อนนะ ปรับเป็นสตองเกต ปรับเป็นสตองเกตก็เสียงอะไรวะ อืมแปดสิบแปดสิบแปดสิบไม่ราคาเครื่อง ไม่น่าเชื่อไม่ราคาเครื่องผิวหรอก อืมอืมอืม อืมอืม ง่วงนอนด้วย คืออะไรวะเนี่ย ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ไม่กัน เรื่องจากใจ ไม่รัก เอา ใจเย็นๆนะอย่าไป ใจเรามาสามร้อย ไม่ขาดคดี มาสบายพี่ ตืดตืดตืดอยู่ฟังฟองมาอีกแย่ คิววีเดบาราดอน มูดามูดามูมูดา มูดามูดา มูดาดา มูดามูดา มูดามูดา ไหวป่าวะไหวไหวดี ไหวไหวแล้ว สามพันต้องมาเร็วจังหวะเนี้ยกลับมา โอ้โหพันสามพันสามบวกเจ็ดร้อยก็ได้แค่สองพันกว่า เอ้ยขายตั้งหนึ่งพันนี่ นี่เดียว ฮะ โอเคที่มาแล้วอุ้ยอุ้ย อืมอืมตัวนี้ขายหนังสือทิ้งไม่งั้นนีโอไม่ได้ซื้ออะไรแน่เลย แต่ก่อนนีโอโชว์สกิลได้เลย ถ้าดีมากลิงสักตัวแล้วมันก็ดีเลย ลิงสักตัวจะมีค่าตอนสองสองพันโอเค ไม่ไหวแล้ว อีซี no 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 กดให้ดูดิ อืม พันพัน ติด เอาไปจากขบวนที่หลอกเฟี้ยวมาก ไม่คือไม่คือ ไม่ต้องไม่ต้องโอ้ไปดีกว่า เอาไว้ใช่เดี๋ยวนี้โอ้ สอง โชว์ได้สิบที เบรียโอแบรนโดได้ซูพร้อมอ่ะ อรุมา อืมสามสิบวิทันปะ โอ้ย ดูได้ ปล่อยสัตว์ แบบ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวที่โชว์ของ อืมมาช้าดิมาเรือเลยมาเรือเลยนะ ไม่ใช่พวกมันมองออกมาเรือดิออกมาเรือดิ มาเรือเรือนี่ดอกหู อะไรประมาณนี้ อืม มาเยอะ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  มาเยอะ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 เอาอีกเอาอีกเอาอีกไม่ไหวไม่ไหวเลย เดี๋ยวนี้ขอสักครั้งเลยไป ที่เดิมใส่หมด ไม่เคยไปสิพี่ รีบไปเลยความน่ารำคาญต้องเสียแล้วจังหวะนี้ เอาดิสร้างความน่ารำคาญที่ ที่สร้างความน่ารำคาญที่ ไม่ทำแล้วความน่ารำคาญนี้ เอาไว้วาลูโดนะเอาไว้หยุดเวลาให้เสีย ไม่ไม่เอาหยุดเวลาให้คนอื่นตีก็พอแล้ว ที่ตัวนี้ ใส่ตัวเดิมได้ใส่ตัวเดิมได้ ไม่อย่างที่คนนั้นแหละเยอะ สบายสบาย สบาย เจอสายที่เมื่อรู้สึกจะได้มามาได้ต่อ ชึบ ใจแบบนี้ ได้ดี นี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอ้โห กูได้กดเลย ยังสายแถวเลยเมื่อกี้ เศร้า รู้ได้มาพันเจ็ดใช่ไหม เจ็ดร้อย ผมชอบเจ็ดเอสหมาที่นะ ไปได้ดี ไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็ เชื่อ อันนี้เอฟซีไม่ใช่ กี่ตัวด้วย ให้ตังมาแกก็จะลาเรา ครับ อืมพันเจ็ดร้อยอ่า ไปเหรอไป ไปไปต้องการเก็บเรือเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ขอไปเรื่อย อะไรวะอืมอืม มันเดียว อัพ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 บ้านเรือบ้านเรืออัพอัพอัพมันเดียวหามันหมุน เฮ้ย มาแล้วไป มันไม่เกิดว่าโอ้มันเกิดอะไรเองวะ อืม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  สาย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  เออได้นี่ อะไรเนี่ยเป็นไปไร้สาระเสียทิ้งเลย โอ้โห มาเป็นรถเลย อ่าบ้านเกิดแล้วแหละ คือเกิดได้เลยอยากทำก็ทำได้ เออ วางไว้วางไว้เออนี่ นะครับดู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 ภาพไม่ชัดช่างมัน เอาสี่ตัวไปดิ เดี๋ยวเรียกที่เนี่ยใส่กันรีบไปดิ เก็บไปเก็บไป สีม่วงไม่ได้อยากได้ได้สีแดง อีกรอบไป Oh no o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 h no nine We quickly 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 smile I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  มาตรงเข้าหน้า จังหวะป้าโอยาไมโฮ เราต้องการตัวแดงใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าหรือว่าจะอีโวเป็นตัวแดงใช่อีโวเป็นตัวแดงอีโวโอ้ย เออมีตัวอะไรไหมสูงเออมีนามิโอ้รีไว รีไว รีไบตัวรีไบตัว รีไบตัว วิ่งสิเพื่อน วิ่งสิวิ่งสิ บินไปบินไปแต่ cover เปลี่ยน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  มิลิโอดัสเด้อ อีเฮ้ยมิลิโอดัสเด้อไม่ cover อะไรเหี้ยทุกะหรือ นุกหรือ เหี้ยมีฮอกเฮ้ยมีฮอกว่ะมีฮอกมีฮอก มีฮอกนะมีฮอกเออที่ตอนท้ายนี่นั่นมันเหลือนบูลลี่และสาระหรอ โอกาสเหรอสองวิเจ็ดวิต่อครั้ง ห้าวิ สองวิห้าวิ หนึ่งวิเอาถูกกะแบบนี้ โรคุถูกกะอะไรล่ะมานี่ จอนี้มาเราจะเร็วเลยมีฮอกเราจะได้ใช้แน่เลย โอ้ โอ้โอ้เซนิสึโอ้โอ้ไทยไทยไทยเรารู้นายไทยนะ ไม่อยากพิมพ์ไทยไปงั้นแหละเออเออไทยไทย โอ้ไทยไทยไทยเขียนไทยผิดอีกโอ้ จุบเละจุบเละ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่เป็นไร เราไปช่วยโลกต่ำๆเดือนะเรามันต่ำตรงแล้ว ไทยไทยไทยโอเค โอ้ no โอเควิ่งไม่ได้โอ้ stop stop please stop อีกสามมันเยอะไป อยากได้เขาแบบหนึ่งถึงสิบแบบมีไหมไม่มีไปนะ นี่แนวแนวแนวโนเดลสิบ F ปึ๊บ ด่านแรกโอกาสออกตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปดิ อะไรโอกาสออกหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ให้มันรู้ไปดิครับเอาเดี๋ยวโอกาสออกหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อย่าเอาตัวอื่นมานะมึง โอ้ยอยากได้สองตัวนะอยากได้แดงกับม่วงอ่ะ เอาตัวอยากขอม่วงนะขอม่วงนะ ขอม่วงอยากได้ม่วงนะม่วง ม่วงนะม่วง ม่วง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 สมองม่วงสมองม่วงสมายไม้ไม้ โอ้โอ้ปัดช่วงเวลาปุ่มปุ๊บปุ่ม ปัดช่วงแล้วก็ ขยายโอ้ เขี่ยวอุปกรณ์อุปกรณ์ช่วยช่างมันอะไม่มี ปุ่ม ไม่มี ไม่มีกับปุ่มต่างกันยังไง โอเคจังหวะนี้เรียวโกะมาเอาโทกะมาไอ้โทกะนี่ว่ะ ไอ้โง่อีกแล้วอ่ะโง่โง่โง่ไอ้โง่เอ้ย ดีโอดีโอสองตัวก็ดีโอสองตัวก็ก็ก็น่าจะไหวนะ เมื่อกี้เราทำทำเหมือนเดิมนะเออเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิม แค่ถูกกว่าเดิมเพราะหนังสือเราสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ ตอนนี้โทกะอุ้ม ขันมันเลยโอ้โหจะไปหนึ่งจึกสองจึกอืม เออนีโอไม่ต้องเอาไว้ได้นะปวดหัวเอาแบบ ที่รับคิวมีฮอกนะแล้วก็ขายทิ้งนะเอามีฮอกตัวเดียว จริงไหมเสียน้อย เสียน้อยมีฮอก จุลคิวนะวางไว้ตรงนี้ก็ถึงนะ โอ้โหวางไว้ตรงนี้ยังถึงอ่ะ วางไว้ตรงนี้ถึงไหม โอ้ไม่ถึงว่ะแต่ถ้าอัพตันนี่ถึงนะ โอเคนะก็อ่าเรียวโกะก็อัพแม่งแค่เอาแค่เจ็ดร้อยนั่นก็ฟินแล้วนะเรียวโกะนะ เรียวโกะสมปอยเลย อะจึบจึบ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  smile ไม่ไม่ โอ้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  เรียวโกะนี่อัพเป็น เอ อี ก็ก็ก็สบายละ เอ อี สองตัว สบายละที่เหลือมีฮอกตัวเดียวนะมีฮอกตัวเดียว ถ้าอัพบูมาตัวเดียวก็ก็พอบูมาตัวเดียวผ่านไปสี่เวฟก็จะแบบโอ้ย โอเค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  โอเคโอเคเฮ้ย ข้างในหน้าจอค้างอีก ข้างใน จังหวะนี้ใช้นี่ก็ได้ละยังไงก็ไม่ได้หันไปไม่ทำอะไรหรอก หรือเปล่าวะ อันนี้อันนี้อันนี้ นี่คงมาค้างบางตรงนี้ก็ได้วะ โอเคเนี่ยวางตรงนี้ไว้อ้าวเฮ้ยหลุด หนึ่งตัวช่างมัน แค่สองไม่ระคายเคืองผิวหรอก ต่อไป ดีวิดีโอเอแล้วก็บูมา จังหวะนี้นะฮะบูมาล้วนๆ easy ตะเมทัดคูดาวหนึ่งวิโอ้หนึ่งวิ เร็วไปเร็วไปบางทีเร็วไปเร็วไป หมุนหนึ่งทีหมุนหนึ่งทีได้ตังค์หนึ่งทีก็หมุนอีกทีก็บูมาอีกทีเออเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย เอ้ยเข้าไปหนึ่งตัว เออเด็กเว็บมากดไปสิ รีรออยู่ไร จะลีลาทำไม เออเดี๋ยวเดี๋ยวตึกสูงอ่ะ เออเดี๋ยวไม่เห็นหัวนึกกดไม่ได้นะ ฮะ กระโปรงจริงเลยไอจอบักนี่เป็นกระโปรงจริงเลย เออดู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 สมายไม่ไม่ฮะ ขอตัวม่วงนะตัวม่วงอีกตัวนี้ฟินเลยฟินเลย ฟินเลยอ้าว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  อ้าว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  อ้าวรอรอนี่นะรอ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 ก่อนรอก่อนนะครับรอก่อนนะ ไม่โอ้ยได้โอ้ได้ชูโอ้ ลืมกดอ่า ลืมกดอ่าทุลีทุลีลืมกดอ่า อ่าอ่า ลืมกดแมงทุลีชิบหายเลยเมื่อกี้ กดเมื่อกี้ก็น่าจะได้รู้มากแล้วนะ อืม ช่างมันนะเรียบไปเลยเยอะ มีฮอกเนี่ยโอ้ยมีฮอกไปจับพันอยู่ อืมคิดหนักเลยเนี่ย คิดหนักเลยนะรู้ไหมคิดหนักเลยนะ โอ้ยมันจะบักอะไรทั้งหนาวะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ไปอ่ะ ปั๊บปั๊บ ไป หยุดไป สามพันได้ก็มาดีละไอ้ยะไอ้ยะ ให้ตังค์ดีเว้ยมันจีเร็วอีกนิดเดียวเองนะก็จะได้นะสามพันนะ สามพันก็จะได้ทีละพันเจ็ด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 แล้วสองเวฟเออว่าสองเวฟก็ได้แล้วสองเวฟก็ได้มีฮอกมีฮอกมีฮอกแล้ว จุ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  แบบนี้ก็เอาสามพันไว้ก่อนอะ ตัวเนี่ยมีดีตรงไหนอ่ะ มันดีตรงไหนนะก็แบบสงสัยเหมือนกันว่า อยากรู้จริงๆว่าใครเอ่ยถึงฉันนะ ไอ้เว้ยไอ้เว้ยไอ้เว้ย โอ้อีกสองร้อยอีนว่าจะมันถึงโอ้ จบแล้วไม่ได้สามพันจริงๆคนได้ จริงเว็บหน้าคนได้เออโอเคคนได้จุราแต่ช่างมันละ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ซีเรียสบ้าไอ้เฮ้ยเอ้ยไม่ได้เลยหนู เอาดิอีกสองเวฟใช่ไหมสองเวฟสี่พันไม่ได้เลยวะสามเวฟสามเวฟประมาณสาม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 แค่สาม ความเป็นไปได้แค่สาม อาจจะเรียกว่าสามก็ได้ เป็นไปได้ ทุกอย่าง โอ้ my god ชิดเดเนอร์ นานี่ ยกเวฟไปหนึ่งที แล้วนี่ก็ให้มาอีกหนึ่งที สามพันจีอุ้ยได้ได้นี่ ได้เวฟนี่แหละมานี่มานี่พร้อมวางครับ อ่าเฮียเฮียไม่ห้องไม่เคยได้ใช้เลย พูดไม่เคยดีกว่าไม่เคยเลยแทบไม่ใช้เลย กูตัวมันแพงครับต้องเข้าใจ ทุกเที่ยวขนาดเลยเหรือ มีฮอกอ่ะอีกห้าสิบมาอีกยี่สิบไปวางได้แล้ว โอ้โหแม่งขึ้นไปแล้วขึ้นไปก็แบบอืม เอาคนเทไปอะไรกัน เอาไม่ร้อยสิบนั่นเลยไอ้ลูกนี่มันจะได้พอจริง โอ้โหสามพันเลยรอบต่อไปเนี่ย ว้าว Amazing โอ้โหโอ้โหโอ้โห นกตัวเดียวเนี่ยกินขาดแล้วน่าจะฟินฟินฟินเลย ร้อยสิบต่อไปต่อไปสี่ร้อย ไอ้ยะ มันจะแพงกว่านี้มีไหมมีแพงกว่านี้ไหมอยากได้แพงกว่านี้ อยากได้แพงกว่านี้มีไหมอ่ะไม่มีอ่ะแพงกว่านี้มีไหมอ่ะอยากได้แพงๆอ่ะ ทำไมไม่มีอ่ะอยากได้แพงๆอ่ะเราอยากได้แพงๆอ่ะเราเราเราบ้านมีตังค์อ่ะเราอยากได้แพงๆอ่ะ ที่นี่ตัวเดียวได้ก็น่าจะกินเนาะเพราะรัศมีนี่ก็แบบ ไม่ใช่น้อยๆนะ สี่พันห้าโอ้โห เออนะปึ๊บจอยนี่ฟิปไปหนึ่งที เฮ้ยจะไปไหนปึ๊บปันไปหนึ่งที ไอ้จิ๊บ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 อืมอืมฟันไปหนึ่งที ชาดีกว่าวะ มึงดาบเป็นตัวเลยดาบเลือกตัวเลยเลยฟันไหวปะ ไหวซี่มันแต่เดียวเลยนะ ให้เคยกาดักให้ดูด้วย ไม่ไม่ไม่วางไม่วางเราไม่ดูประสิทธิภาพของมีหอกหรอก เรารู้ว่านายทำได้ เรามั่นใจเราทำได้ละ เราคือใครวะคือใครด้วย โอ้มึงมาเอ้ยแม่ง เฟิร์ส ตัดไปเฟิร์สโอ้โห เดี๋ยวนะแม่เฟิร์สอ่า เออหายเกลี้ยงอะตัวหลังๆอะ เราเล่นเลยเราเล่นเลย เราจะดูดูห้ากันเลย เล่นเลย เฮ้ยจริงดิ โอ้ยดูโอ้ย มาดูโกะดูโกะยังไงเอาวางไม่ได้ เออมีหก ดีจริงเลย ไปเอาไปเอาไป ไปดูได้เดี๋ยวนี้มีตัวคอย support แล้ว สุดยังเยอะ โอเคไม่มีดูวันนี้แพ้ไปแล้วนะแพ้ไปแล้วแพ้ไปแล้ว ให้การมันฝากกันไปละนะนะเราเราจะตีแค่เห็นนี้พอละนะนะนะไม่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 จำเป็น ดีเออ เออเออเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอ้ยอย่าไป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 รีบกด ไปรีบกดรับประทานไปวะไป โอ้ ดูเขาจะเปลี่ยนท่าเลยครับแบบ หกพันเลย ลบลบหนึ่งลบหนึ่ง ลบหนึ่งแล้วก็เป็นสามวิเลย คือยังไงมันจะช้าลงเหรอ เฮ้ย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 เฟี้ยวเนาะเฟี้ยวเนาะเฟี้ยวเนาะลดลงอ่ะถ้าลดลงอ่ะเฟี้ยวเลยเนาะ ถ้าตัวไหนหลุดก็ไปให้ เรียวโกะเราจัดการไปให้เรียวโกะไม่ได้ ช่างมันอ่านไม่ออกแล้ว ยูกูนะ ตอนนี้ฟื้นไปหนึ่งที อาจจะปื้อไปหนึ่งทีเออเออเออท่าแล้วท่าแล้วเมื่อกี้ โอ้เป็นการหมุนตัวแล้วก็ฟันจืบโคตรเท่ โอ้เออจืบอ่ะเอาไม่ใช่ท่าเดิมปะ ยังไงมันจะมีสองท่า อันนี้เป็นแบบโอ้ยจืบ ยังไงก็ทีมันกับจืบกับพี่พี่อย่างเงี้ย พันเออถ้าได้ห้าพันนี่ก็น่าจะได้นะ แคมได้ได้ ได้ห้าพันแล้วอันนี้เป็นอีกหนึ่งทีเออได้พอดี ได้ห้าร้อยเฮ้ยยังห้าร้อย เออนี่อัพไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวแค่สามวิเดียวนี้ แบบฟิน ฟันกันมันเลยอะ ฟันมันเลยอะฟันมันเลยอะ มาดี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 เดินเดินเดิน อะไรอะทำไมวางไม่ได้ เออเราเบาเราวางไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่วางไม่ได้เป็นเป็นโอ้ เดินดีมากมันสรุปคุมว่ะ อ่าติดเล็ก ไม่เนี่ยผมขายเถอะเธอคุณเธอเนี่ย คุณเธอคุณเธอให้ตังค์แล้วค่ะ คือคุณเธอให้ตังค์แล้วก็จะคุณเธอก็จะจากเราเลยเออให้ตังค์เราคนเจ็บ เธอทิ้งไม่งเลยโง่ เนี่ยวางไว้ไม่ง่ายไม่ง่ายอย่าไปตักเนี่ย ไม่สนใจแล้วตอนนี้ดีโอสบายๆแล้ว อืมอืม จะคิดหมดอะไรเนี่ยไม่สนไม่สนว่าใครเป็นใคร ไม่สนว่าใครเป็นใครอยากฟันก็ฟันไปอย่าไปสนใจอะไร ตอนนี้ เอ พี ซี เอ พี ซี อืมดีกว่าไหมดีกว่าเลยดีกว่าเลย ดีกว่าไหมห้าสิบห้าสิบห้าสิบเดียวอันนี้ไหวเลยไหวเลยเออ ไหวเลยไหวเลยไม่ไหวไม่ได้ ไม่ไหวไม่ได้ ไม่ต่อไม่ต่อ ไม่ปรับเป็นเฟิร์สเลยเหรอเออ ไม่ไม่ปรับเป็นเฟิร์สไปโอเคทำได้เรียนไปช่วยดูตัวเองนะ อืมไม่โดนเฮ้ย ไอ้งูเลย บ้าจริง ในทีมเรากาขนาดนี้นะเนี่ย เอาบ้าจริงเอาบ้าจริงฟันเป็นชุบสี่พันมาดิ สี่พันมาสิเออนี่นี่เราเป็นขบวนการนี่ฟันตรงอันเนี้ยอันเนี้ย นี่ฟังมาแนวเฉียงนี่ฟันมาแนวตรงเออดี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  มามาน้องบอสไปแล้วน้องบอสไปแล้วไม่มีอะไรต้องกลัวละเรียวโกเรียวโกงเรียวโกได้เททิ้งไป เททิ้งไปขับแท็กซี่เดียวเลย เออนี่เป็นไงชั้นนี้นี่บอส บอสแทบแตก อือ ผักโอ้โหสีม่วงไหมสีม่วง สีม่วงไม่ขอสีอื่นไม่ขอเขียวไม่ขอแดงขอม่วง easy ได้ม่วงมาแล้วดีใจว่ะ ดีใจจริงๆ ความฟินนี่มันอะไรกันว้าว ตาเหี่ยวมีฮอกฮักฮัก โอเคแล้วผลสรุปก็คือมีฮอกสองตัวผ่านได้นะฮะสามตัวมีฮอกสองตัวหนึ่งตัวต้องใช้ลูโกะมาเพิ่มนะซึ่ง ใช้ตัวอื่นดีกว่านะ มีฮอกนี่เหมาะลง story story mode story story โอเคโอเค โอเคโอเยโอเยเยโอเคโอเค ปั๊บรับหมดแล้วหมดแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ได้เวลา ได้ละเปิดคุ้มค่าอีโวรุโต อีโวรุโต โอ้ได้เป็นสีแดงฮะจังหวะนี้ อีโวสีแดงเขียวสองแดงสองจังหวะนี้ ได้อัญเชิญผู้ถือตัวเทพ อืม โกคู อีโวครบกี่ครั้งว่าสี่ครั้งยี่สิบห้าครั้งแล้ว รับไปสี่สิบมีตัวอะไรไหมสุดไหม ก็น่ามีอ่ะ โอเคก็แค่นี้ก็แค่นี้แหละไปละบาย